นกมีหูหนูมีปีกนะครับผมรู้คำตอบแล้ว ว่าปิดโดยที่นะครับมติกสทปิด ปิดเสร็จแล้วไม่ส่งให้กสทชด้วยนะครับ แต่ก็จะส่งทหารมาแจ้งปิดเรา จอดำวันพรุ่งนี้ไงครับ ไม่ฉะนั้นวันนี้นะครับผมไม่มานั่งโทรทัศน์กลางดึก
สามเสริญไม่เกี่ยวนะ
เอ๊ะแล้วมันจะยิ่งหาความชอบธรรมไหมคะคือเดิม
ไม่ปัญหาว่ามันไม่มันเคยมีไหม
คือจากเดิมที่ไม่มีอยู่แล้วก็น่าเกลียดอยู่แล้วเนี่ยค่ะแล้วยิ่งยิ่งไม่ต้องผ่านกสทชโดยยุติที่กสทแล้วก็ให้ทหารถือมาแล้วบอกว่าปิดจอดำ
ผมจึงบอกว่านี่ไงครับกสทไม่มีวันจะปิดด้วยข้อหาแบบนี้ถ้าพลโทสุชาติทองผุดนี่นะครับไม่ไป
เนี่ยนี่เขาเขียนงี้นะ
ว่า
เขาบอกว่าอ่า กรณีนี้เนี่ยคล้ายๆกับว่า คำสั่งชั่วคราวคุ้มครองชั่วคราวเนี่ย เงื่อนไขให้บริษัทหมายถึง PEACE TV ต้องปฏิบัติตามใบอนุญาตนะเรื่องหลักเกณฑ์อะไรต่างๆทีนี้บอกว่าเมื่อกสทเห็นว่าบริษัทกระทำการ ที่มีเนื้อหาต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดและมีเหตุอันสมควรที่จะใช้บังคับการปกครองโดยการเพิกถอนใบอนุญาตนะทีนี้เขาบอกว่าในกรณีที่มีการโต้แย้งอ่ะนะโต้แย้งก็คือที่บอกว่า อยู่ระหว่างการพิจารณาต่ออายุใบอนุญาตกสทย่อมมีอำนาจดำเนินการโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ถือว่าเป็นการละเมิด หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองแต่อย่างใด
ก็คือสามารถทำได้
คือไปดื้อๆเลย
ค่ะ
เพราะถือว่ามันเป็นอีกรายการมันเป็นอีกรายการหนึ่งคล้ายๆรายการที่เก่าที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เขาศาลปกครองสั่งปิด
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนื่องจากเป็นอีกรายการหนึ่ง
เหมือนลักษณะเป็นต่างกรรมต่างวาระแล้วนี่เป็นเป็นอีกลำหนึ่ง
ต่างวาระแต่ทั้งที่เขากำลังคุ้มครองอยู่
อ่า
แล้วทำไมคุณไม่รอให้เขา แก้ ตัดสินวันนั้นคุณส่งไป
อ่า ค่ะ
แล้วอันใหม่เนี่ยนะก็ไม่ยื่นไปที่ศาลเนี่ยนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าศาลปกครองยังไม่มีคำสั่ง ไม่มีคำวินิจฉัยออกมา
ก็ต้อง
คุณก็ต้องตามหลักเนี่ยเอาคุณยื่นคุณก็ยื่นไปที่ศาลปกครอง
ก็ต้องยื่นยื่นอีก ยื่นอีกรอบว่า
แต่ตอนนี้เขาบอกว่า
อ่า
ย่อมกสทย่อมมีอำนาจดำเนินการได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ไม่ถือว่าเป็นการละเมิด หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองแต่อย่างใดเออไปมันทื่อๆอย่างนี้เนื่องจากเหตุแห่งการเพิกถอนใบอนุญาตหรือการไม่อนุญาต
ค่ะ
ให้ประกอบกิจการในครั้งนี้เป็นคนละเหตุการณ์ กับการเพิกถอนครั้งที่ศาลปกครองกลางมีคำสั่ง และถือเป็นการปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลปกครองกำหนดไว้แล้วเอ๊ะมันก็ยังไม่มีคำสั่งออกมา ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็เรียกว่าที่เมื่อกี้ที่พูดว่าเพื่อ
ตามอำเภอใจ
อ้าวก็คือไม่รู้ นะไม่รู้ตอนนี้ก็คือคนละกรณีกัน
อ่า
นะคนละกรณีกัน
อ่า
แต่เวลาไปไปฟ้องเนี่ยบอกโอ้พวกนี้เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำซ้อนอะไรประมาณนั้น
อ่า
แต่ว่าแม้แม้กระทั่ง กฤษฎีกาที่บอกว่า เรา ไม่เป็นกลางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่า กรรมการสิทธิ์กรรมการสิทธิ์นั้นเขาพูดถึง ไอ้ข้อบังคับสิทธิมนุษยชนด้วยนะเขาบอกให้พิจารณาด้วย นะแต่ก็ก็พูดทิ้งไว้แค่นั้น ส่วนกฤษฎีกาก็พูดทิ้งไว้แค่นั้น
ค่ะ
พูดทิ้งไว้ว่าให้ ก็ควรไปศาล และกรรมการสิทธิ์ก็บอกก็ให้คำนึงถึงไอ้อะไรสิทธิมนุษยชนกับอะไรแกก็พูดแค่นั้นก็ทิ้งเอาไว้
ที่มนุษยชน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็เรียกว่าเป็น ภาษาแบบที่คนต่างประเทศเขาบอกอะเป็นการใช้กฎหมายตามอำเภอใจ อำเภอใจ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เมื่อเมื่อ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
เมื่อก่อนหน้าหน้านี้ ตอนตอนเบรกมานี้ท่านประธานก็ได้พูดถึง ว่ามันเป็นการแต่งตัว คือหมายความว่าก่อนที่ตัดสินใจไปตามนี้เนี่ยมันเป็นการเอาสามคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มีพลโท สุชาติ
อ๋อแต่ตอนสรุปเราไม่เกี่ยวเลย
เวลาสรุปไม่เกี่ยวไง
ไม่เกี่ยวเลยไม่พูดถึงเลย
ก็หมายว่าดูเหมือนว่า
มีสิทธิ์ค่ะ
ดูเหมือนว่าแต่ว่าเวลาสรุปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือว่าเขาไม่ได้บอกว่านี่ข้อใดกฎหมายใดนะครับเขาไม่บอกชัดเจนเพียงแต่บอกว่าเป็นเหตุที่จะทำให้ให้ปิด
ค่ะ
อ๋อ
ได้
วงเล็บห้า
กสทชย่อมมีอำนาจดำเนินการได้โดยชอบไม่ถือว่าเป็นการละเมิดหรือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองแต่อย่างใด
เออ เออ ครับ ก็นี่ก็เป็นประเด็นที่พูดว่าอ้างโดยชอบไงคือเวลาในการ
เขาเขาอ้างวงเล็บห้า นี่ไง
อาจารย์ว่าก่อนอ่าอ่า
อ้างวงเล็บห้า
คือประเด็นตรงนี้ก็คือว่าเวลาเขาจะมีคำสั่งเนี่ยมันต้องว่าต้องโดยใช้อำนาจแบบไหนมาตราใดข้อใดถึงจะมาบอกได้ถึงจะมาปิดนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยที่เขาพูดสรุปตรงนี้สรุปสั้นๆไปเลยว่าจึงสามารถปิดได้
ค่ะ
คือคือเรื่องของเรื่องนิดเดียวคือว่า คือทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีเหตุผลในคำสั่งใดๆในกฎหมายใดๆคือเราเราต้องยอมรับในโลกความเป็นจริงก่อน หนังสือเนี่ยนะครับที่จะไปยื่นต่อในวันพรุ่งนี้นะครับขอนัดหมายนะ อย่าไปถึงก่อนเก้าโมงอย่าไปถึงบอกพิจารณาแปดโมงนะ บอกมีมติแล้วหรือจะมีเรียกประชุมด่วนเที่ยงคืน พิมพ์ไปสิบหกหน้าเป็นเหตุผลข้อกฎหมายข้อเท็จจริง แต่ผมรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ไม่ใช่ข้อกฎหมายด้วย
มันเป็น ไม่ใช่ข้อกฎหมาย มันคืออารมณ์มันคือลูกแก่อำนาจมันคือการบ้าอำนาจนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็บอกกันมาตรงๆแต่ปัญหาหลักก็คือว่า ก่อนหน้านี้ถ้าประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย โทรทัศน์สามช่องก็จับมือกันฟ้าวันใหม่ทีนิว
เออ
นิววัน
ค่ะ
ว่าจะทำข่าวร่วมกัน เพราะเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้อง tag team ฟ้าวันใหม่ก็จัดผังใหม่
อ่า
เอาสายล่อฟ้ามา แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับความจริงก็ต้องการแข่งกับช่องพีทความจริงไอ้ช่องพวกนี้สู้พวกเราไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่าวิธีการแก้ไขให้พวกนี้ชนะพวกเราได้คือการปิดเราเท่านั้น
สู้ไม่ได้ฆ่าให้ตายนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความก็คือว่า
ไม่ตาย
เหตุผลต่างๆเนี่ยนะครับที่ไปร้อยเรียงนะครับเป็นข้ออ้างเนี่ยนะครับในการเพิกถอนการอนุญาตเนี่ยมันก็พอๆกับครั้งที่แล้ว หมาป่าลูกแกะ นะครับหลักการเดียวกัน
สับสนยั่วยุปลุกปั่น
มันแล้วแล้วไปปลุกปั่นอะไรตรงไหน แล้วมีการสร้างความแตกแยกนะครับเกิดความปั่นป่วนขึ้นในราชอาณาจักรตรงไหนบ้าง
ที่จริงเขาทำเก่งนะ
คือไอ้ที่ทำทั้งหมดเนี่ยคือการสร้างความแตกแยก การปิดสถานีโทรทัศน์ PEACE TV เนี่ยแหละครับคือการสร้างความแตกแยกในราชอาณาจักร
ถูกต้อง
ประชาชนเขาเห็นกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งพูดอะไรก็ได้จัดรายการนะครับยิ่งกว่าปลุกระดม นะครับสกู๊ปแต่ละ นะครับแต่ละตอนเนี่ยนะครับ พูดได้ง่ายว่าถ้าเราไปทำอย่างนั้นได้ด้วยเนี่ยนะครับป่านนี้ปิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าใครสร้างความแตกแยกขึ้นในราชอาณาจักร ใครสร้างความสับสน ใครยั่วยุใครปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งตอบว่ากสท นะครับเจ้ากรมสื่อสารคสช นี่แหละครับสร้างความแตกแยกขึ้นในราชอาณาจักร ก็ข้อหานี้นะครับมันไอ้ที่ตั้งแต่ถ้ามันสร้างความแตกแยกจริงตั้งแต่สิบเอ็ดมีนาถึงยี่สิบแปดมีนาครับบัดนี้เนี่ย วันที่สามกรกฎาคมแล้ว ผ่านกันมากี่เดือนอ่ะมันมีใครแตกแยกกับใครตรงไหนมีใครปั่นป่วน มันมีตรงไหนบ้าง
ประชาชนออกมาหรือยัง
แต่เนี่ยนะครับแต่จะเกิดแน่นอนในวันพรุ่งนี้จำปากผมเอาไว้ ท่านได้สร้างความแตกแยก ขึ้นในราชอาณาจักร ได้สร้างความสับสนขึ้นในราชอาณาจักรด้วยการลุกแก่อำนาจของท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านมีปืนท่านใหญ่ท่านมีกำลัง แน่มาก นี่เผด็จการรุ่นพี่เนี่ยนะครับแน่แบบท่านเนี่ยเก็บกางในเก็บกางเกงในยังไม่ทันเลยเก็บในกระเป๋า นะครับลองไปฟังคำสัมภาษณ์เนี่ยนะครับของพลเอกณรงค์ดูดิ นี่ว่าแน่ๆนะครับครองอำนาจมานาน เกงในยังเก็บไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ เพราะว่าผมเองก็เห็นอย่างนี้ว่า ไม่ใช่ว่าปิดทีวีนะครับชาตินี้เนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยครับหมดหนทางผมก็ไปทุกที่เป็นข่าวทุกวันอ่ะ ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์ ฝนตกก็จะไป นะครับแล้วทางเฟซบุ๊กไลฟ์นะครับ YouTube จัดระบบดีๆสู้กับมัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความเนี่ยครับที่ผมต้องพูดแรงๆก็คือว่า มันไม่ใช่เรื่องเหตุผลอาจารย์เราอ่านเหตุผลมีไหม แต่มันเป็นเรื่องไร้เหตุผล เพราะฉะนั้นกสทคุณฟังผมเอาไว้ เอาเถอะ คุณจะต้องทำอะไรตามคำสั่งคุณทำไป แต่คุณคิดว่าไอ้พวกนี้มีอำนาจตลอดอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่หลักใหญ่ใจความนะครับพูดกันตรงไปตรงมา ผมไม่ได้ขออะไรคุณ แต่ผมขอความยุติธรรมให้กับสถานี PEACE TV เขา ทั้งที่นี่นะครับแทนที่ว่าคุณจะรอศาลปกครองสูงสุดอ่านคำวินิจฉัย ถ้าคุณบอกว่าคุณมีอำนาจได้เต็ม นะครับและไม่ขัดต่อการคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยหลังจากการคุ้มครองชั่วคราว คุณไปยื่นอีกนับสิบครั้ง คุณไปยื่นทำไมถ้าคุณไม่ยอมรับคุณต้องเพิกถอนตั้งแต่วันรุ่งขึ้นเลย นี่มันขัดแย้งกับตัวคุณเองจำไม่ได้เลยครับ พอเพิกถอนเนี่ยนะครับ เพิกถอนเสร็จเราไปร้องศาลปกครอง คุ้มครองชั่วคราวเนี่ยนะครับผมบอกกับศาลท่านนั่งก่อน บอกตัวแทนกสทชนั่งก่อน ว่าเรื่อง มาเรื่องจากผมคนเดียว ไม่ต้องการให้ใครแพ้ใครชนะกสทชมีที่ยืนพีทมีที่ยืน ผมขอไม่จัดในช่องพีทรายการมองไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกสทช ก็จะสามารถมีที่ยืนได้เราก็มีที่ยืนได้ แต่ปรากฏว่าไอ้พวกนี้กลับไปแทนที่ว่าจตุพรยอมถอยแล้ว ตัวเองก็จะได้ต่างคนต่างถอยต่างคนต่างมีที่ยืนไปยื่นอุทธรณ์ ให้เพิกถอนคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว แล้วไม่ยอมรอคำสั่งไง รู้อะไรอ่ะ จึงไม่รอคำสั่งอ่ะ รู้อะไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยและถ้าคุณมีอำนาจจริง หลังจากนี่นะครับคุณอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์คำสั่งเนี่ยนะครับต่อศาลปกครองสูงสุดเนี่ย คุณร้องไปกี่กรณี ผมเองเนี่ยนะครับบอกกับฝ่ายสถานีให้ทีมกฎหมายนะครับประสานกับศาลปกครองเขาส่งมาทุกเรื่องราว และพวกเราก็ทำหนังสือชี้แจงไปยังศาลปกครองทุกเรื่องราว แล้วปรากฏว่ามาวันนี้คุณบอกว่าไม่ ไม่คำนึงถึงอำนาจศาลปกครองแล้ว จะเอาแบบนี้แล้วเฮ้ย ประเทศอะไรนี่ประเทศอะไร นี่คุณออกมาจากถ้ำแล้วครับสถาปนาระบอบการปกครองขึ้นมาใหม่อะ ฮะ ยึดอำนาจแล้วทำแบบนี้กันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับหลักใจใจความที่ผมต้องการจะบอกก็คือว่า อยากมีเรื่องอะ เราอยู่กันดีๆไม่เป็นใช่ไหม ฮะ อยู่ดีๆกันไม่เป็นเนี่ย เราก็อยู่ตามบริบทของเราเนี่ยครับคสช.ก็อยู่ตามคสช.ไป ผมก็พูดชัดว่าอยากอยู่กันเป็นชาติก็อยู่ไป ต้องการจะอยู่ชาติหน้ามาบอกก็จะให้อีกชาติหน้า ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยแต่นี่ปรากฏว่า กลัวประชามติจะแพ้แล้วก็ปิดทีวีและคิดว่าจะชนะผมบอกว่าแพ้หนักกว่าเดิมอีกหลายเท่า เพราะว่าคิดว่าประชาชนเนี่ยครับไม่มีทีวีดูแล้วดูอะไรไม่ได้เลยปะโถ ไปอยู่ที่ไหนมาน่ะ โทรศัพท์เดี๋ยวนี้เครื่องพันกว่าบาท สี่จี อะ ชาวนาเนี่ยครับชาวสวนเนี่ย พกเนี่ยครับฟัง YouTube Facebook ได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นต้องพูดจากันแรงๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นคืนสุดท้ายก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่คืนสุดท้ายก็ได้ ผมจึงบอกว่าผมพึ่งประชาชนหน้าจอโทรทัศน์ ช่วยส่งข้อความให้มีให้ผู้รู้แก่อำนาจให้ผู้มีอำนาจได้แลเห็นกันว่า เขากำลังทำอะไรอยู่ เพราะไอ้สิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นความโง่เขลามันสร้างความแตกแยกที่แท้จริง ที่คุณกล่าวหาคนอื่นว่าสร้างความแตกแยกคุณนั่นแหละ ถือปืนทำอะไรก็ได้ถามจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเราเองเนี่ยนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ประชุมด่วนแล้ว นะประชุมด่วนหรืออาจจะเรียกประชุมเที่ยงคืนเลยวันนี้นะครับฟังมันมากเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันมาจัดต่อ แต่เอาเถอะครับ ถ้าคุณคิดดีแล้ว ว่าปิดนี่แหละครับคือหนทางแห่งชัยชนะ คุณรอดูกับผมไปแล้วกัน ว่าคุณจะแพ้ชนิดที่ทุเรศที่สุด แพ้ชนิดที่ไม่กล้าดูกระจกก็แล้วกัน มันน่าอับอายมันสมเพชมันน่าเกลียดทั้งที่เอาเปรียบมาทุกอย่าง เอาใครอยากพูดอะไรเชิญนะ
อาจารย์คะตอนนี้กำลัง
ยังเพลินอยู่เลย
กำลัง กำลังนึกถึงคำพูดที่ว่าถ้าตีกันก็ประชาต้องตีก็ไม่มี
ก็ อ่าเขาก็คือส่วนหนึ่งการที่มีคุณสุเทพออกมา
ค่ะ
และคุณสุเทพเนี่ยปลุกทุกวัน
ค่ะ
พี่น้องครับดูผากฉากข้างหลังสิ
อ่า
อ๋อขึ้นแบบ
นี่คือการชุมนุม
คือการแต่งตัวการพูดคือเวทีปราศัยแบบกปปสแต่ไม่เป็นไร
ของพี่น้องทั้งนั้น อ่า แล้วให้ให้รำลึกความหลังแล้วตัวเองก็มีเสื้อนะแต่ที่สำคัญก็คือทุกวันจะปลุกทุกวันพี่น้องจำได้ไหมวันนี้เราอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่แล้วก็มีภาพ
อืม
ถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยนะแปลว่าเตรียม
อืม
เตรียมกันหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆไอ้ข้อหายุยงปลุกปั่นอะไรเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่
อ่า ค่ะ
ทำเองทั้งนั้นเลย ทำกันเองทั้งนั้นน่ะ
คือมันต้องมีคนออกมาถ้าถ้าสมมุติว่ากล่าวหาตามรายการที่เกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคมเนี่ยนะคะเหตุการณ์มันต้องเกิดแล้วว่ามีประชาชนออกมาแล้วมันมีความวุ่นวาย
นะ มันไม่มี มันไม่มีช่วงนั้นมีเรื่องขันหรือเปล่าไม่รู้เพราะมันก่อนสงกรานต์
อ่า อ่า
อาจจะอาจจะมัวไล่ขันแดง
ไม่เดือนเดือนมีนานี่ก็ก่อนสงกรานต์อยู่แล้ว
เออนั่นเลยสิ
อ่า
<laughs> คำถามก็คือ
แต่ว่าลอยกระทงนี่จะหลังอยู่สงกรานต์
มีขัน มีขันออกมาหรือเปล่าขันแดงไง
อ่า
อ่าแล้วมันไม่เกี่ยว
เอาตั้งแต่มกตั้งแต่มกรามีปฏิทิน
อ่า
แล้วก็มีขัน
เพราะฉะนั้นถ้ามีนานะก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจตรงกันนะเป็นเรื่องของขันแดงมากกว่ามันไม่เกี่ยวนะก็คือมันไม่มีอะไร
ค่ะ
มันไม่มีอะไรแล้วก็ทางคสชคุณโชคดีมากนะรัฐประหารมาตั้งสองปีเนี่ยประชาชนมีความอดทนนะแล้วอยู่กัน เรียกว่าด้วยความอดทนอย่างสูงมากนะจะไล่จับอะไรกันยังไงก็ยังมีความอดทน
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาอยู่ก็คือว่า ที่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยพอ พอมันจะเข้าข่ายได้คืบเอาศอก
อืม
หรือว่าได้ศอกเอาวา
ค่ะ
แล้วมันก็จะเลยเลยเถิดไปหรือเปล่า
ค่ะ
สักพักก็ได้เท้าประชาชนไปจนได้
นะ หรือว่าคิดว่าโอ้ไปพบกับบันกีมูลแล้วโอ้โหไม่มีปัญหา
อ่า
ขอโทษไม่ใช่
ไม่ได้เจอค่ะ บันคีมุนไม่ว่างเขาไม่ให้เจอ
แม้กระทั่งตอนพูดโทรศัพท์
ค่ะ
เขาพูดยี่สิบห้านาทีแต่บันคีมูลพูดห้านาที
ค่ะ พูดห้านาที
คืออย่างนี้พูดไทย
แล้วแถลงออกมา
พูดไทยสิบสองนาทีครึ่งใช้ล่ามแปลสิบสองนาทีครึ่งอย่ามามั่วไป
แล้วแถลงออกมาตอนแถลงออกมานี่บอกบอกแบบเรียกว่าเจ็บแสบเลย
มาทำฟอร์ม
ค่ะ
นะก็คือสไตล์ของเขาเนี่ยก็คือเขาจะไม่ให้ใครพูดข้างเดียว
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาคำพูดของเขาเขาก็แสดงถึงความกังวลในปัญหาสิทธิเสรีภาพ
อ่า ค่ะ
เพราะนั้นว่าขณะนี้นี่ก็เรียกว่าทั้งโลกก็จับตาแต่ว่า ไม่มีอะไรที่เรียกว่า ทำได้มากเกินกว่าประเทศไทยทำแล้ว
ค่ะค่ะ
ในปัญหาสิทธิเสรีภาพเพราะฉะนั้นไม่รู้จะหาเรื่องอะไร
ค่ะ เนี่ยอาจารย์ในเมื่อถ้ามองจากปรากฏการณ์ของนายสุเทพมันเหมือนเป็นการแต่งตัวและเตรียมแล้วเนี่ยค่ะแล้วเกิดมีคนนึกย้อนไปถึงกรณีของ People Channel ที่ตอนนั้นถูกมีการตัดสัญญาณแล้วประชาชนก็ไปกันที่นู่นเลยค่ะดาวเทียมไทยคมที่ปทุมธานีอาจารย์คิดว่ากรณีของ PEACE TV ถ้าสมมุติอยากจะทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันมันเป็นไปได้ไหมคะ
คือในในช่วงนี้กฎหมายไปเดี๋ยวให้จตุพรตอบก็ได้
ค่ะ
นะเพราะว่ามันก็ในขณะนี้ประเด็นของเราที่เราคิดกันอยู่ก็คือว่าศาลปกครองคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
และที่เขียนกสทเขียนอย่างนี้บอก ไม่เกี่ยว นะไม่เกี่ยวกับศาลปกครองทั้งที่ตัวเองไปยื่นไปตั้งสองรอบ แต่แต่ว่าพอมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยงั้นไม่เอาวิธีเดิม
อ่า
คือไปรู้อะไรมาหรือเปล่า
ถูกไหมไปใช้วิธีไหน นั่นแหละ ก็เลยไม่ไม่เอาแบบนั้น
ตุ๊กอะ
ไม่เอาแบบนั้นเพราะว่าถ้าเอาแบบนั้นกลัวจะไม่ได้ผล
อืม
ทีนี้ไม่ได้นึกอะไรมันน่าเกลียดบ้างเหรอ
ค่ะ
นะมันน่าเกลียดสุดๆคือพูดตรงๆนะอาจารย์ก็อายุมากแล้วนะ
ค่ะ
ผ่านมาเยอะ
ไอ้เรื่องอายุไม่ต้องแนะนำก็ได้
แต่ว่าหมายความว่ายังไม่เคยเจอ
ค่ะ
ระบอบตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ
ทุกทุกยุคทุกสมัยนะเขาไม่ไม่มาเที่ยวเล่นอะไรที่มัน น่าเกลียดอะไม่อยากจะใช้ภาษาไม่สุภาพ
อาจารย์มองอย่างเห็นใจกสทชเป็นไปได้ไหมคะว่าเขาก็ไม่อยากจะทำเราก็อยากใช้กฎหมายตัวเองบ้างอะแหละแต่ว่าบังเอิญว่ามันมีเสียง
ก็เห็นมีคนพูดอยู่คนเดียว
ค่ะ
ก็คือคุณ
สุพิญญา
สุพิญญา
ก็สุปัญญาเขาเป็นคนสะอาดไง
มีสุพิญญาพูดอยู่คนเดียว
นี่จะให้พูดไหมว่าใครสกปรกอะไรบ้าง
ค่ะ
เพราะสุพิญญารู้ว่าในอนาคตเนี่ย สังคมจะมองยังไง สุพิญญาเขาเป็นคนฉลาดแต่ไม่ได้หมายว่าคนอื่นโง่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
ก็แล้วแต่จะ
ก็เหมือนเหมือนกันนะ
สุพิญญาเป็นคนฉลาดเขารู้ว่าเรื่องแต่ละเรื่องมันมีประวัติศาสตร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาต้องทำหน้าที่ของเขาเพื่อว่าพอพอคนรุ่นหลังนะหรือคนไม่ต้องรุ่นหลังอะใกล้ๆกันเนี่ยพอตรวจสอบมาเนี่ยเขาสามารถที่จะ
ค่ะ
ยืนอยู่ได้อย่างสง่าผ่าเผย
อืม
แต่คนบางคนเลือกจะยืนในยามที่มีระบอบแบบนี้
ค่ะ
แล้วถามว่าแล้วเวลาเป็นระบอบประชาธิปไตยคุณจะอยู่ยังไงแต่สุพิญญาอยู่ได้
คุณสุพิญญาเตือนบรรดาคณะกรรมการด้วยนะคะอาจารย์เตือนบอกว่าระวังว่าถ้าสมมติว่าคำสั่งของศาลปกครองออกมาแล้วคณะกรรมการเองอาจจะเป็นคนที่ที่จะฟ้อง
อยู่ได้อย่างสง่าผ่าเผยแน่ นั่นแหละนะ
เพราะว่าหลักใหญ่ใจความนี่เนี่ย เขาก็รู้ว่าพออาศัยเนี่ยนะครับพูดว่าเอาอำนาจทมิฬมาใช้เนี่ย เราก็ไปร้องกับศาลปกครอง
อืม
แต่ว่ากว่าจะศาลปกครองจะวินิจฉัยเนี่ย
มันก็ใช้เวลานาน
ประชามติจบไปแล้ว คิดกันง่ายๆนะครับตรรกะพื้นฐานไม่ได้ฉลาดอะไรคนโง่ที่สุดก็คิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดือนมีนาคม
ท่านประธานผมแทรกนิด
ได้ได้เชิญเลย
ที่บอกว่าคนโง่คิดได้นะผมนึกถึงว่าบอกว่า ระบอบประชาธิปไตยนะคนโง่ที่สุดก็มีสิทธิ์เลือกตั้งได้
ครับ
และแต่ว่าระบบเผด็จการนั้นคนโง่ก็เป็นผู้ปกครองได้ ท่านต่อเลย
รู้แต่ว่าเป็นการพูดเดิบๆที่เจ็บมาก
เออต่อเลย
นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าเป้าจริงๆเนี่ย เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเดือนมีนาเนี่ยครับเมษา
สี่เดือนค่ะ
นะครับไม่ใช่เนี่ยเมษา
งานเมษาพฤษภามิถุนา
พฤษภามิถุนามากรกฎาเนี่ย รวมเดือนมีนาไปด้วยปาสี่เดือนและก็เรื่องเก่าเรื่องนี้มาเล่น ใครก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องนี้หรอก นะครับก็คือเรื่องประชามตินี่แหละ
ใช่
วันนี้ตั้งศูนย์นะครับรักษาความสงบเรียบร้อย ตั้งศูนย์เสร็จรุ่งเช้า PEACE TV สงบเรียบร้อยเลยนะครับจะไปจับโกงและจะไปจับโกงเมื่อก่อนเนี่ยเราจับโกงไม่ให้จับทีนี้จะไปจับเอง <laughs> นะครับคงไม่จับได้แหละครับแต่ว่าเอากันเป็นว่า ไอ้ที่บิ้วบิ้วอารมณ์ของสังคมเนี่ย ไม่คิดถึงประชาชนเขาบ้าง ว่าประชาชนเขาจะมีความรู้สึกกันอย่างไร ความสุขเล็กๆของประชาชนเนี่ยนะครับ จะให้เขาดูรายการคืนความสุขเท่านั้นน่ะ หรือว่าโทรทัศน์ช่องพวกนั้นน่ะ เขาให้ความสุขประชาชนเขาบ้าง
ให้ดู
ผมเองนะครับนี่ความจริงเนี่ย
เข้าใจตรงกันนะ
ความจริงเนี่ยนะครับถ้าไม่ปิดโทรทัศน์วันนี้ผมก็ไม่ได้ออกโทรทัศน์ แต่ว่าต้องการจะสื่อสารว่า ความจริงของสังคมไทยเนี่ยมันเหมือนเหรียญสองด้าน และนี่ครับในโลกความจริงเนี่ยนะครับมันอธิบายด้านเดียวไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมีด้านสว่างมันก็มีด้านมืด แต่บอกว่าประเทศนี้มันจะมีความมืดอย่างเดียวมันไม่ใช่เพราะอีกด้านหนึ่งมันสว่างอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความที่ผมอยากจะบอกไปยังผู้มีอำนาจว่า ข้อหาต่างๆนะครับที่กสทระบุมาเนี่ยนะครับความจริงตามใบสั่งนี่แหละครับ พูดกันชัดๆความจริงใบสั่งต้องให้ตำรวจออกนะครับ แต่ว่าคราวนี้เป็นหน้าที่ของทหาร
อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับเพราะว่าคนที่ทำงานเขาก็จะลำบากนะ
อืม
คนที่เป็นกรรมการที่เขาทำ ถ้าหากถ้าทำผิดกฎหมายเนี่ยอนาคตเขาก็จะลำบาก ทีนี้เนี่ยก็เกิดปัญหาว่าถ้าเป็นนโยบายเป็นใบสั่งมา มันก็ว่าสั่งมาจากสั่งได้เพราะอะไรเขาบอกว่าระบบเผด็จการมันมีปัญหาอยู่ด้วยตัวของมันเอง
ยังไงคะ
ก็คือว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่มีใครมาวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไม่มีวิพากษ์วิจารณ์ก็จะไม่เห็นปัญหาว่าควรจะเป็นยังไง
อ่า
ก็เลยใช้อำนาจก็เมามันนะครับทีนี้เมาอำนาจหมายความว่ายังไง ผมถามอาจารย์ท่านหนึ่งว่าอาจารย์เวลาเมาอำนาจหมายถึงอะไรเขาบอกว่าอาจารย์วิโชติไม่รู้เหรอมันก็เหมือนคนกินเหล้าแหละนะคนกินเหล้ามันก็เมาใช้ผิดใช้ถูกเวลาเมาอำนาจก็ใช้ผิดใช้ถูก
อืม
ท่านนึกออกไหมว่าการตัดสินใจในขณะนี้มันไม่ได้เป็นผลดีต่อคสชไม่ได้เป็นดีต่อประเทศชาติไม่ได้เป็นดีต่ออะไรเลยมันเป็นการใช้อำนาจ
อ่า เอ๊ะอาจารย์คะจริงๆแล้วในบรรดาการเข้ามาของรัฐบาลคสชก็เชื่อว่าน่าจะมีเสมือดีหลายคนพอสมควรเหมือนกันจริงหรือเปล่าที่เป็นการเมาอำนาจ มันเป็นความไม่ตั้งใจหรือมันเป็นความตั้งใจอะ
ต้องเอาคำพูดของท่านอาจารย์ธิดาเมื่อสักครู่นี้มาพูดก็คือว่ามันวิธีคิดของพวกจารี
ค่ะ
วิธีคิดของพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาจะคิดอยู่อีกแบบหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่เข้าใจเขาคิดอะไรดังนั้นเมื่อเขามีอำนาจเขาก็รักษาอำนาจของเขาแล้วก็พยายามคิดว่า
ค่ะ
อำนาจที่เขาจะไปต่อไปข้างหน้านี้ รัฐธรรมนูญต้องผ่าน นะครับเขาก็โฆษณากันใหญ่กันใหญ่อันที่สองเขาบอกว่า รัฐธรรมนูญที่ผ่านตรงนี้ก็เหมือนกับว่า เป็น blank check หมายว่าเปิดเช็คว่าให้อำนาจเข้ามาได้อย่างเต็มที่ก็คนโกงที่จะเข้ามาอยู่ต่อและเขาคิดว่าถ้าจะผ่านตรงนี้ต้องปิด PEACE TV
อืมแต่
ทุกอย่างก็ทำให้หมด
ค่ะแต่ในมุมของคุณจตุพรก็มองว่าถ้ายิ่งปิด PEACE TV ก็ยิ่งจะทำให้ส่งผลต่อการตัดสินใจของประชาชน
ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ย เขาเห็นมาแล้วตั้งแต่ศูนย์ปราบโกงการปิด พีคครั้งที่แล้วและหลากหลายเรื่องราวที่ผ่านมา
อ่า
จนกระทั่งวันนี้ครับ ก็ใช้วิธีการแบบเดิมๆเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคนไทยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตอนนี้อยู่ในถ้ำนะ เขาเนี่ยครับเป็นอยู่ในโลกสื่อสารไร้พรมแดน
ถูกรู้เรื่องการเมือง
นะครับมี iPad iPhone มีโทรทัศน์เนี่ยนะครับไม่มีโทรทัศน์เขาก็ดูทาง
ดี
iPad iPhone ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเขารับรู้ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การทำลายความรู้สึกครั้งนี้ รุนแรงมาก วันนี้นะครับตอนปิดครั้งแรก วันเวลามันไม่ใช่ พูดง่ายๆว่ามันยังไม่สุกงอมอาจารย์มองเหมือนผมว่ามันยังไม่สุกเหมือนปัจจุบันนะตอนนั้นลูกยังอ่อนอยู่ นะครับซึ่งจากดอกมาเป็นลูกไม่นาน แต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันรอขาดขึ้นแล้วมันเหลืองเต็มทีแล้ว และ
ลมผ่านมาหล่นเลยนะ
หล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าท่านเอากรณีเนี่ยนะครับ การปิดครั้งที่แล้วเห็นว่ามันไม่มีปัญหา และก็ปิดครั้งนี้คิดว่าไม่มีปัญหาเท่ากับครั้งที่แล้ว ให้ท่านเปรียบเทียบเรตติ้งรายการคืนความสุข ว่าตอนแรกเรตติ้งเท่าไหร่ ปัจจุบันเหลือเรตติ้งเท่าไหร่ ชั้นใดก็ชั้นนั้น วันนั้นเวลามันไม่ใช่ เรื่องเดียวกันนะครับในเวลาที่ใช่ มันกลายเป็นคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเตือนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการ เขย่าขวัญก่อนนอนกันนี่ว่า ให้ท่านศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆนะครับ ผมเนี่ย พูดชัดชีวิตอิสรภาพยกให้การต่อสู้ไปอยู่แล้ว ไม่ได้กลัวอะไรท่านเลยนะครับ เตือนด้วยความเข้าใจอย่างนี้ว่า ถ้าเดินตามปกติต่างคนต่างมีพื้นที่เดิน เรายังมีเวลา แต่ถ้าปิดนะครับให้ประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นเสียงข้างมากด้วย เขาไม่มีที่เดินเลย และเขาก็ไปไหนไม่ได้ เขาจะ